สวัสดีครับสำหรับท่านที่ใช้ Mitsubishi Pajero Titan และ Xpander นะครับ อาจจะเคยเจอปัญหาว่าเอ๊ะทำไมอุณหภูมิแอร์ตัวเลขมันเยอะจังแบบนี้นะครับผม อ่า วันนี้เรามาดูกันครับว่าเพราะอะไรนะครับผม ต้นเหตุของการที่ตัวเลขของอุณหภูมิแอร์ ขึ้นเป็นตัวเลข มากขนาดนี้ก็เพราะว่ามีการตั้งค่าอุณหภูมิจากองศาเซลเซียสไปเป็นองศา ฟาเรนไฮต์นะครับผม อาจจะเผลอไปกดโดนโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับผมอ่าเรามาดูวิธีการเลยว่าเราจะทำยังไงให้มันกลับมาเป็นองศาเซลเซียสเหมือนเดิมนะครับ อ่าที่เรือนไมล์นะครับผม ถ้าเป็น เรือนไมล์ของ รถตัวที่ไม่ได้เป็น อ่าจอสีแบบนี้นะครับ ไม่ได้มีปุ่ม control ที่ ที่พวงมาลัยแบบนี้นะครับผม ก็ไปกดที่ปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ นะครับสำหรับตัวที่มีปุ่ม control ที่ พวงมาลัยแบบแบบคันนี้เนี่ย ปุ่มตรงนี้จะเป็นแค่ปุ่มเพิ่มแสงลดแสงเฉยๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดอ่าเป็นรถตัวที่ไม่ได้มีปุ่ม control ที่พวงมาลัยเงี้ย ปุ่มตัวนี้จะเป็นปุ่ม ปุ่มเลื่อนหา อ่าเมนูต่างๆนะครับ อ่าคราวนี้เรามาดู นะครับ ปุ่มรถที่มีปุ่มเนี้ย อ่า control ที่พวงมาลัยเรากดนี้นะครับ กดไปที่การตั้งค่านะครับผม อ่าเงื่อนไขของหน้าจอแบบนี้นะครับ ถ้าจะให้มีเมนูการตั้งค่าก็คือ ประตูรถทุกบานต้องปิดสนิทนะครับผมและ ตำแหน่งเกียร์ต้องอยู่ในเกียร์ P นะครับสำหรับเกียร์ออโต้นะครับผมสำหรับอ่ารถเกียร์กระปุกก็อยู่ที่เกียร์ว่างธรรมดานะครับ แล้วก็ ดึงเบรกมือนะครับผม มิฉะนั้นแล้วการกดเลื่อนหาที่หน้าเรือนไมล์อย่างเงี้ยจะไม่มีเมนูการตั้งค่าขึ้นมานะครับอ่าเมื่อเจอเมนูการตั้งค่าแล้วเราก็กดเข้าไปนะครับ สำหรับปุ่ม ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ กดเลื่อนหาจนกว่ามันจะเจออ่า อ่าเมนู อุณหภูมินะครับผมแล้วเราก็กดแก้กลับไปให้มันเป็น อ่าเซลเซียสเท่านั้นก็จบนะครับ อ่า นี่ในเมื่อเราเข้ามาในเมนูนี้แล้วเราก็กดหานะครับ อ่านี่นะครับ อุณหภูมิเห็นไหมตอนนี้มันเป็น F อยู่นะครับ เรากดให้มันกลายเป็น C อ่าในเมื่อกลายเป็น C แล้วเราไปดูที่ อ่า อุณหภูมิของแอร์นะครับ กลับมาเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้า องศาแล้วนะครับ เมื่อกี้ แปดสิบสอง นะครับ เดี๋ยวกดให้ดูอีกทีนะครับ อ่าผมเปลี่ยนให้ดู อ่า เห็นไหมครับ นี่เป็นฟาเรนไฮต์ นี่กลับมาเป็น อ่า เซลเซียสนะครับผม อ่า เผื่อท่านใดอาจจะเจอปัญหานี้ นะครับ จะได้แก้ปัญหาได้ ด้วยตัวเองนะครับ ไม่ยากเลย อ่าสำหรับวันนี้ อ่า ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ เผื่อเป็นประโยชน์สำหรับ อ่า บางท่านนะครับผม อ่า สวัสดีครับ